สวัสดีครับทุกคน
เด็กไม่ยอมนอน
น้องกระจังไม่ยอมนอน เห็นคนมาบ้านเยอะนะกำลังกินข้าว
หนูจะไปดูใช่ไหมลูก
อืมจัดกล่องครับ
โอ้
อืมพ่อก็กำลังอุ่นกับข้าวกินนะครับเพิ่งเสร็จงานไปไปหาปู่ปู่กินข้าวไปนะอุ่นในกันเป็น
เย็นไหมลูกเย็นไหมเย็นไหม ไม่ต้องมืดจะอยู่แค่นี้ เออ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 หนูอยากมาดูแค่ครัว
อืมอืมอืมกำลังย่างอืมนู่นน่ะแก้หนาว
อืมกระเทียมนิดนึงครับ
เรายังไม่ค่อยได้กินดอก
มีกระเทียมอีก
อืม
นี่แหละตัวนี้แหละตัวคักตัวได้พอ
อ๋อโถ่ แม่นบ่
เอาเอาเอา
อืม
โอ้อืม
อืม มื้อแลงนี่
กระเทียมตาม
มื้อแลงนี่ยุ่งยากเลย
<laughs>
มื้อแลงนี่เกิดเหตุได้นี่
โอ้ทำขักนะ
เกิดเหตุ
อืมเอา
เกิดยากกินกระเทียมเข้าไปแล้วเกิดเหตุได้มื้อแลง
อือหือ
ตาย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 
โอ้
เสียจังไดมื้อแลง
จัดการเลย
ยำรวบแล้วกระเทียม
โอ้เขาเขาข้าวเหนียวไหมอะเนี่ยอืม
กินนะผมกินกับมืออยู่
นี่แหละสองสามหัว
อันนี้ผ่านไฟแล้วเนี่ยอ่ะ
ยับมาอย่างนั้น
อืม
เข้ามาลูกมายับเข้ามา
อืมแล้วก็
สุดยอดเลย
อืม
ก็ฝีมือแก้วมันนี่สุดยอดเลย
กินกับข้าวเหนียว
รายการบอกว่า
โอ้สุดยอดเลยนี่ถูกต้องเลยเนี่ยแจ๋วมากเลย
ในการในการ
อืม
ดึงหูออกก็บอก
นี่แหละ เขาบอกว่าผมตายไม่เอาเรื่องเลย
อืม
เชิญอยู่บ่ล่ะพ่อนะครับผมมาได้ครับ
อืม เขาบอกว่านี่แหละ
อืมว่ะ
สุดยอดผมตายไม่เอาเรื่องเลย
เอา จ้วงไปอ่ะอืม
อืม
กิน
อืม
ตำหุงเอาได้นะเอาอืม
อืม
มาโทรหาหมอลำหน่อย
เนาะ
มาโทรหาลูกศิษย์นะครับไอ้ผมกินโคกนะครับอืมเราไปกินโคกนะครับ
ครับพี่ นี่น้ำซ่าเด้อครับน้ำซ่าเด้อ
ไม่โดนไม่ได้โดน
เออ
สุดยอดจริงๆเลย
อืมมาพี่มาไทยกินข้าวนี่ก่อน
ครับครับครับ อืมคมๆเนาะ
เออตำรวจมาป่ะนะ
บริการเลย
มันถ่ายด้วย
ไปแล้วเอามา
อ๋อเขามาตรวจการ
ตรวจนั่นนี่
อืมมันตรวจตู้ตรวจการ
ผ่านไฟเนาะ
มันไปหางบุกหรือบ่มาใต้เจ้า
เขามาจับพวก
บุกหรือบ่ของเจ้า
อันนั้น
อืม
เขามาจับพวก
เจ้าคือบุกไว้ครับ
มักเล่นสอบมามักเขาที่สอบ
อืม อืมตำข้าวปุ้น อื้อฮือ อืม ดินเบาๆครับเอ้ยอ๋ออืมย่างครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเราน่ะ ชี้ห้องพริกกูน่ะ
อืม
บรรบรรยากาศ
พริกหยวก
บรรยากาศตอนเกี่ยวเขาแห้งคักกว่านี้อีกแล้วจะบอกให้
อือ
อืมฮะ
แล้วนี่หน้าพ่อนี่เกี่ยวเขานี่
โอ้คนเกี่ยวเขานี่งมปลาขวัญเนาะ
กลางเต้นเลย
งมปลาขวัญเด้อเจ้าเด้อไม่หักเด้อ
เอ้ย ได้ที่โทรห้องเด้อ
อืม
มาช่วงเวลาให้เขา
เจ้านะงมปลาขวัญเด้อ
อืม
นะพ่อนะ มาช่วง
แต่ก่อนไปตีไปตีเขาอยู่กลางห้องเนาะแต่ก่อนเนาะ
พอเห็นเจ้าลงลุบลุบลุบอยู่หั่นนะปัสสาวะตอนเจ้าลง
อ๋อ
เจ้าเลย
เมื่อนั่นนะบอก
เออ
นี่ลาบได้เนี่ยลาบ โอ้เสียงเพลง นะ
เขาบอก
เข้าแล้ว
นี่ว่า
เขาบอก
อืมครับ
เขา
นั่น
บาเบียขอยืมนี่กับว่านะ
เอาไหม โอ้ยยังบอกเออ ไปลืมมาไปยังบอก
แต่ก่อนเกี่ยวเขาเมื่อน่ะไปตีเขาอยู่กลางห้องหมดแล้วมันก็คมหมดแล้ว
อืมครับผม
อืมเอาเครื่องปั่นไฟไปไปเปิดไฟแล้วไปติดเครื่องแล้ว เล่นร้องเพลงตีกินข้าวกินเหล้าอยู่ในพุ่นนะ
อ๋ออยู่ทั้งมุมสิเลยแม่นบ่ครับ
มองกลางเนี่ย
เนื้อทั้งกลางนะ
อ๋อกลางอันหน้าเรียนบ่ครับ
แม่น
โอ้ธรรมชาติดีเลยพอหรือแบบนั้นนะ
ต้มก็แซ่บเลยต้ม ขมๆ อืม คน
เกี่ยวบินี่เอิ้นผมนำเด้อพอได้จับหนูเนาะ
ได้ หนูหลายแล้ว
โอ้หนูได้
อืม
เกี่ยวเขาอ่ะ
บ่
อืม
อ๋อสำคัญเจยังกินอ่ะ หันหมดหรือพัดเพชรหรือย่างหรือที่ไหน
อืม
ผัดเผ็ดย่าง
ยัง จะจับหัวกับมีดนี่คือเกี่ยว
ย่างแฮมๆนะครับ
อืม
หัน
อืม
หันเทหมูหันน่ะนะ
ฝากไว้อย่างนี้แล้ว
ขากล้องบ้านบาเบียอีกแล้ว
หมูว่านกับหมูกระทะ
เออเมื่อวานหมูกระทะ
หมูกับ
การนั่นเฮ็ดคือหมูหันน่ะน่าสิมันดีเนาะพ่อเนาะ
หมูว่านไม่นี่กับปิ้ง อากาศมันหนาวเลย
เมื่อตอนนั้น
ก็จะมีรายการใหญ่คุณเนาะ
ตอนนั้นหนูหนูหลายดีนะตอนนั้นนะ
อื้อหือ
อืม
แต่ว่า
เอาตัวเพื่อนน่ะ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ใจเย็น
ยำพักคือหนูหัวหน้างับกัดกัดกับ
อืม
เออแล้วคือหนูแฮมสเตอร์นะ
อืมแล้วกินผักตามๆก็ไม่ไม่ไม่
อืมอ้าว ไม่ไม่เอาไม่ไม่เลย
อืมออกข้างก่อน
ทำไม่ไหม้นะ
เอาไม่ไม่
ออกข้างก่อน
น้ำสวยน้ำเนี่ย
ค่อยๆย่างกันนะ
อยากกินหนูอยู่อยากให้กินหนูก็
เออพอแล้วยุสมจริง
น้อยได้รส
หนูแบบนี้
ย่าง ย่าง
หือ
ย่างคือหมูพอแล้วว่ะ แฮมแฮม
อืม
หันเลยนะ
งาน มันเลย
เฮ้ยมันว่า หันหนูหน้าแหละหันหนูพุกนะ
นี่เทิงข้าวเจ้า
เยอะเยอะเยอะ
เทิงข้าวเจ้าเทิงข้าวเหนียวมานี่ข้าวเหนียวก็มีนั่นเลยมันร้อน สิปิ้งอยู่นี่จักหน่อยนี่
น้ำซ่าน้ำซ่า
ให้เบิ่งก่อนสิปิ้ง
น้ำซ่าเจ้า
โอ้ย
ช้าเอา เอาลำช้าก่อนบ่
เอามามา
อืม
เอามา เบิดเอามา
เบิดเนี่ยบอก
มาเอามา
คนเราก็พอ
เอาพอดีสิเบิดเอาสองคนเนี่ยเอาเจ้าเอา เอา
เอางานไทยนะ
อืมเอา เบิ่งกันดูเอา
ให้สิเบิด
ใจเดียวเด้อ
เออเอา
เออ
เดี๋ยวเบิ้ง
กินลูก
ให้สิเบิด
เอามา
หนึ่งสองสาม
ห้ามเหี่ยเด้อ
อืมเอาเลยตั้ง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 
โอ
ตั้ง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 อืม
้พระเยซูในห้าง
เบิดกว่าเลยเว้ย
โอ้แต่คือเก่งแท้
สุดยอดเลยว่ะ อืมโอ้
ว้าว โอ้ที่เด็ดเลยนี่นะโอ้โห
โอ้ถูกใจบ่ได้ตัวนี้นะ
สุดยอดอีหลีไหม
เออสุดยอดเลย
ไม่ธรรมดา
ยอมยอมยอมจ้ะ
ไม่ธรรมดาแล้ว
ข้อแข็งขนาดเลย
คนที่ยอมเนี่ยต้องเสียอีกโลหนึ่งกับอีกกลมหนึ่งอีกแล้ว
เออ พ่อวะ
คนที่ยอมเนี่ยหนึ่งอีกหนึ่งโลแล้วอีกหนึ่งกลมนั่นน่ะ
อืม คนที่แพ้ไม่ใช่ดูแลตัวเองอย่างเดียวด้วยนะพ่อต้องดูแลคนรอบข้าง
ไม่
ต้องดูแลคนชนะนะ
กลัวกลัวจะไม่ทันเกี่ยวขุม ต้องชะงักก่อน
อืม
อืม
อืมเนี่ย
เออ
อืม
พอได้คุยหน่อย
เออ
กระเทียมตามกระเทียมตาม
เนาะพ่อเนาะ หันมาเจียวขมสิเบิดก่อนเด้
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สุดยอดเลย
สวัสดีครับ